ค่ะสีเหลืองสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกตูมก็ใหญ่ค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ สวยด้วยค่ะ ใบเขียวลำต้นอวบ เห็นแล้วสดชื่นค่ะ เห็นไหมคะ ดอกตูมเยอะแยะเลย เดี๋ยวเขาก็จะบานตามๆกันมานะคะ คุณผู้ชม สีเหลืองยิ่งสวยเลยค่ะ สีขาวนะคะ ขาวก็สวยสวยค่ะ สวยมากเลย ดูกิ่งก้านเขาอวบมากค่ะ สวย สีก็สดใส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายค่ะ ทำปลูกง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูค่ะ ค่ะก็จะมีดินนะคะ มีดิน แม่ปานใช้ดินสำเร็จค่ะ ก็จะใช้ดินสำเร็จนะวันนี้ ดินสำเร็จเขาก็ทำมาดีแล้วล่ะค่ะ ก็มีแกลบมีขุยมะพร้าว มีกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มีดินค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่เราจะใช้กันนะคะ ดอกตูมของแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ ที่แม่ปานจะเอามา ปลูกใส่กระถางเล็กๆนะคะ จะปลูก2กระถางเล็กๆค่ะ วันนี้ วิธีปลูกก็ไม่ยากค่ะ ก็ใช้แต่แค่ดินนี่แหละค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเรา ก็มีดินแล้วก็มีปุ๋ยมูลวัวนิดหน่อยนะคะ อยู่ในนี้ค่ะ ที่แม่ปานเอาใส่ เดี๋ยวแม่ปานก็จะผสมคลุกเคล้า ให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเอากาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อน ค่ะเรากาบมะพร้าวรองก้นกระถางก่อนค่ะ นี่ค่ะ รองนิดหน่อยนะคะ ใส่นิดหน่อย แล้วเราก็ดินใส่ค่ะ ก็จะได้แล้วกระถางหนึ่งนะคะ และอีกกระถางหนึ่งเราก็เอาใส่เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ดินใส่ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมารดแต่ของแม่ปานจะรดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ เราค่อยเอา แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายเราลงนะ ค่ะแล้วเราเอาแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสาย ลงได้เลยนะคะ ก็มีหลายสีค่ะ สีชมพูสีขาวสีแดง สีบานเย็นค่ะ ค่ะและเราก็เด็ดให้เท่าๆกันนะคะ เด็ดให้เท่าๆกันก่อนค่ะ ค่ะพอเราเด็ด ให้เขาสั้นได้แบบนี้แล้ว แล้วเราก็ลงปลูกได้เลยค่ะ เราเอาใบออกก่อนนะคะ ก็แม่ปางก็ออกมั่งไม่ออกมั่งนะคะก็เอาเสียบเลยค่ะ เสียบให้ถี่ๆกันเลยก็ได้นะคะ เราปักสั้นๆค่ะ เขาถึงไม่เลื้อย เขาถึงไม่ล้มเลื้อยนะคะ เสียบลงเลยค่ะ เสียบให้ถี่ๆกันก็ได้ค่ะ มีทั้งสีเหลืองสีชมพูด้วยนะคะ เสียบทีละกิ่งสองกิ่งก็เสียบได้เลยค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกแบบบ้านๆเราค่ะ ค่ะก็จะได้อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็ ดอกตูมเขาก็มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกตูมเขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็ใส่กระถางเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ สวยเหมือนกัน ใบเขาก็จะเขียวสวยมากค่ะ กระถางนี้เพิ่งออกดอกสองดอกนะคะ เขาบานไปแล้วก็มีค่ะ สีแดงสวยค่ะ สวยมากเลย ดินเราก็ใช้ดินสำเร็จนี่แหละค่ะ ปุ๋ยขี้วัวอยู่นิดหน่อยนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวด้วยค่ะ ดินปนทราย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็บานค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย สวยๆงามๆค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกตูมก็ย้ายใหญ่นะคะ เพราะว่าแม่ปานเก็บเอาแต่ดอกตูมเข้ามานะคะ ถ้าเอาบานมาเดี๋ยวเขาก็ไม่บานอีกค่ะ ต้องเด็ดเอาแต่ดอกตูมมาเสียบ ปลูกไว้ค่ะ เขาถึงจะบาน ถ้าเราเอาดอกบานมาเลย เขาก็บานแล้ว เขาก็ไม่บานอีกค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เนี่ยถ้าเขาบานแล้วเขาก็จะไม่บานอีกนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมารดเลย ค่ะน้ำแม่ปางก็เอามาแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่เนี่ยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็มีวิตามินมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่ครึ่งฝานะคะ เพราะว่าเขากระถางเล็กค่ะ ก็จะใส่ครึ่งฝา ใส่รดให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะลำต้นสดชื่น ให้รากเดินดีนะคะ แล้วเราก็รดเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลย ค่ะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ